หนิง ปณิตา โต้กลับอดีตสามี คอมเมนต์แซวแบบนี้แรงไปเปล่า ตั้งแต่หย่ากับอดีตสามี ดูเหมือนว่าชีวิตตอนนี้ของหนิงปณิตาจะแฮปปี้เอนจอยมาก มีลูกสาวที่น่ารักอย่างน้องณริน มีเพื่อนรอบข้างที่อบอุ่นจริงจัง รวมไปถึงแฟนคลับที่รักและซัพพอร์ตมากมาย ขณะที่ล่าสุดเธอก็ได้โพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นระบุว่า กำลังมีความสุขอยู่ค่ะ โอเคนะ จบปะ เลิกส่อง แต่ประเด็นมันก็เกิดขึ้นเมื่ออดีตสามี จิน ธรรมวัฒนะ ได้เข้ามาคอมเมนต์แซวว่า ขแมวเหนื่อยไหมอะฮ่าฮ่า ด้านหนิงปณิตาก็ไม่ปล่อยไว้ตอบกลับทันทีว่า ฉันไม่รู้ว่าจำเป็นต้องทำ มีเหตุผลอะไรที่คุณสนใจเกี่ยวกับร่างกายของฉัน กรุณาให้เกียรติฉันหน่อย ท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า respect her ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ